จะไปกวนปายๆนะครับ คือเขาเป็นคนที่ชอบ เขาเป็นคนที่กลัวเสียงลูกโป่งมากที่มันแตกแรงๆเดี๋ยวผมจะไปกวนเจาะลูกโป่งเขาอยากจะ
จับหยังอ่ะ เอาลูกโป่งนี้แม่ มันจับหยัง
อยากยังอยู่
มันแตกมันโอ้ย
ก็ไม่ได้เย็นยังหรอก
มันแตกมันเสียงดัง
มันไม่แตกหรอกกลัวอะไรขนาดนั้น
แตกมาก โอ้ยโอ้ยก็บอกว่ามันจะแตกแตกไว้นู่นมันแตกเลยน่ะ โอ้ย เศร้าเลย
แฮงจังครับไอ้หนุ่ม โอ้ยว่ากล้าเข้าบ้านครับผมรีบตวนครับ ชีวิต ไป ไปเข้าบ้านเขา เขาเศร้าเครียดแล้วละ เดี๋ยวเราก็เศร้าเครียด
สาธจอลูกโป่งสิเครียดครับ
มันหนาวดิมันหนาว เจ้าอยู่มานั่งยังไง
ไอ้ไม่นอนเคยเก็บหรอก
จะนอนเขาเจ้าก็แล่นเข้าห้องเลยเราอยู่ในห้องแล้ว แล่นเข้าห้องไปห้องมันเลย
เซ็งเซ็งเซ็งครับ
เอาไป
จอลูกโป่งสิเครียด
เอ้ยเครียดมือเดียวนี่มื้อนี้นอนกันจบละ ไปมันหนาว นอนบ้านเฮาหน่อยจะไปใส่หรอก โอ้สภาพรีตัวอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อน มา มามามา เข้าบ้านเข้าบ้าน เออ โอเคไป
น้ำไม่ค่อยไหมน้ำค่อยใส่
นี่ไหนอีไปเนี่ย ไปเอาน้ำเขาไหม
อ๋อเอาไปมัน
ฝากไงน่ะ
บ่สั่งกินไปก่อน
ฝากให้หน่อย
โอ้ยบอกจานมันสอน
เฮ้ยกูอยากกินน้ำเปล่าน้ำป่ะน้ำเปล่าขอใช่
ไหนอีไปเนี่ย
ไอ้แก้มเครื่องไปไว้นั่น
เอา
เอามาให้นุ้งได้ไป
อ๋อ กินหลายๆเอาน้ำปลาน่ะ
เอาแอมให้ฝากน้ำเปล่าอะไรนะ
มาแล้วเดี๋ยวหอยมาแล้ว
เกี่ยวด้วย
หอยมาแล้ว
เกี่ยวด้วย
หนาวไหม
หนาว
ใครถาม ถามเสร็จ
อ๊อฟ ป๊าไปกินเขา
โอ้ไปน้ำกันเบิดแล้ว
บอ
ถ่ายลูกด้วยนี่
บอ แล้วแล้วปะ
ถ่ายแล้ว
ปะ ออกไป มีทายงานอีกไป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 
ปากใจเถอะเนาะ
มาฝากมา
ชีวิต
เออ ไปไป เออผมวันไปกันเด้อ
เออไปไป
อืม
เอาไอ้นุ๊ก เจ้าลูกเขามา
คุณก็มาถามกูเนี่ย
จักแล้วเขาบอกว่ามามาออฟกูเคยเขามาเขาเลย
เขาตรงไหน
ไหนพี่ไปบอกเราดู
ถ้าเขาซื้อๆก็หาบ่พอ
ไม่เขียนให้เราเรียนเขาตรงไหน
ก็ไปบอกทางเขาด้วยออฟ
เอ้า
เอาเขาทางไหนเนี่ย
กะย่างน้ำกวนพี่ไปมาพี่ไปทางไหน
ทางบักไงคู่บักไง
ไปไหนล่ะ
ไปปีนของเขาไปดิ
ขอทางไหน
เขาทางหน้าเออไป
คุณ
โอ้ ใช่ล่ะ มา ช่วงนี้ก็โอ๊ตเอาได้เออ ดีเยี่ยม ดี ดีมาก
เฮ้ยเครียดนี่เลยนะนี่ ห่วย
เอามานั่งพี่
ออฟอะไรห้องมึงอ่ะ มึงอ่ะ
จะ
ขอบคุณครับ
กลับบ้านมา
ขอบคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ แม่ เมื่อ
ลุก
ของง่ายฝึกยังเนี่ยได้เลย
ลุกไอ้มาเลย
นี่ก็เจอกัน
กลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้าน
ครับ
คอยบอกแล้วหวานดีๆเขา แกงคอยเมื่อวานสมน้ำนาโลดวันนี้เขาเพิ่นกลับน้ำมา สมน้ำนาโลดนี่แหละ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อม สนอง
ยืมรถกระบะได้
ยี่ลี่ดิ
ครับ
เอาไป
ผมยืมรถไหนกระบะนะ
สมน้ำนาเจ้าโลด
เอา ก็บอกไปน้ำกันมาน้ำกันไหม
เอาไปไม่ได้หรอก
โอ้โอ้โอ้ผมกำมอแซงผมมาได้กำมอแซงผมมาได้ กำมอแซงผมมาได้ผมไอ้กำน้องโยผมโมเชีย
โอเคตอนนี้ผมนั่งคนเดียวแล้วนะฮะ ดีมาก ไอ้น้องเจ้ากินยัง
ไอ้ดิ ไอ้กินไอ้ มันมีพวกเขาพัดมีอย่างวะ
มีอยู่ของ
เขาพัดทะเลอย่างนี้
กินหยัง สั่งไปบักหลายเร็วไม่ออก
เอากับเพื่อนเราอยากกินอย่างอีก
เอาสั่งไปบักหลายแล้วออฟ
แต่คุณตู้ข่อยสั่งไปแล้วไอ้เจ้ากินยังหมด
สั่งกินนะสั่ง
เอาน้ำโค้กไหม
เพราะว่าก็คือสั่งแล้วนะผม
เอาสั่งแล้วเนาะ
เฮ้ย ออฟจะรีบกลับไปไหน
ก็รีบเนี่ยผมจะกลับกับพี่เต้ไปส่ง
ทำไมไม่กลับพร้อมพี่
ผมไปกับพี่ทั้งวันแล้วผมจะปล่อยให้พี่สองคนเคลียร์กันเอง
เอ้ยทำไมน้องไม่รอพี่ทำไมน้องไม่โอ้
ไอ้ผมเลือกได้
พรุ่งนี้ได้เดิน
ไม่ผมมี
พรุ่งนี้บอกให้น้องเต้กลับไปเลย
แผนกับพี่นุ๊กธนดลแล้วเขาจะนั่งรถไปกับพี่สองคนผมจะกลับก่อน
บอกให้เขาเอารถออฟฟิศกลับ
ไม่รถพี่เต็มแล้วเขาจะกลับกับพี่สองคนเพื่อไกลเกลี่ยต่างๆไม่ใช่เป็นคนแบบนี้เรามีแผนนี่คือบอกแผนไปแล้วเนี่ย
ไม่ ทำไมน้องเป็นคนแบบนี้ ทำไม โอ้แล้วทำไมน้องต้องปล่อยพี่ไปด้วย
ก็พี่จะคนขับรถไงให้พี่นุ๊กไปด้วยผมจะกลับพี่เต้เนี่ยผมรับของเสร็จแล้วหมดแล้ว
แย่มาก
ไม่ได้แย่ผมจะให้พี่ๆเข้าใจกัน
แย่มาก แย่มาก
พี่ให้พี่ๆเข้าใจกัน
แย่มาก
ทุกอย่างต้องลงตัวแล้ว
แย่มาก
ไอ้นุ๊ก
ว่า
เจ้าเสียจังไหนต่อกับ เรา
เฮ็ดกับไผ
เอาบ่งอนนะตี
โอ้ งอ
ข่อยถามเราอยู่หมู่บ้านนี่ข่อยถามเราอยู่ เราบอกว่า
พี่ไม่ชอบเสียงดัง ว่าซั่น ว่าขี่รถไปซื้อน้ำแข็งนำกัน ข่อยเลยถามลาว ข่อยล่อถามลาวนะ ว่าสิมาถามเจ้านี่ล่ะ เจ้าสิง้อลาวจั่งใดดี
โอ้ มันบ่ยากดอก อ้ายง้อน่ะ
เฮาต้องซ่อยกันเด้พี่ เฮาผิดร่วมเด้
คนฮักกันน่ะ มันหายง่ายแล้วล่ะ อ้ายจะบอก
คนฮักกันน่ะ
มันฮักอ้ายแล้วไง
เออ ถ้าลาวบ่ฮัก ลาวบ่เคียดให้เจ้าเด้นี่
อีหลี
เออ มันก็แม่นแหละเนาะ
เพื่อนกันมันไม่เคียดให้กัน
ใช่
ถ้าไม่รักกันจริงแล้วเป็นแฟนกันจริง
ใช่ไง นี่แหละ ถ้าบ่ฮักกัน ลาวบ่เคียดให้เจ้าเด้นี่เนาะ
คืนนี้แหละมึงเสร็จ
แต่นอนนอกบ้าน
พี่ปาย ทำไมวันนี้พี่ได้มาคนเดียวอ่ะ
มึงอยู่คนเดียวให้ชิน
เธอ ยังวะ โจ โจแพ้มาเนี่ย